สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja พาทุกคนมาเก็บผักค่ะนี่ค่ะ ลักษณะผักนะคะ ผักกระสานค่ะ บ้านเราเรียกผักกระสานเนาะแต่ประเทศเกาหลีไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ผลแบบนี้กินอร่อยนะคะ อ่อนๆอ่ะหวานนะคะ กินดิบได้กินสดได้เนาะต้มก็ได้ รสชาติเขาจะเหมือนผักกระสานกลิ่นหอมเหมือนผักกระสานนะคะ คนเกาหลีบอกว่ายางมันเป็นยานะ เบียร์ชอบกินสด เบียร์ว่ากินสดมันหวานดี ย้ำนะคะว่าต้องเป็นลูกอ่อนๆเนาะจะอร่อย ถ้าลูกแก่แล้วมันเหนียว เดี๋ยวเราจะลองกินให้ดูนะ นี่ก็เก็บได้เยอะแล้วนะทุกคน นี่ ในถุงเรา เห็นไหมทุกคน อ่ะเอ้ยเหยียบแล้ว ดูดิ ลักษณะต้นกิ่งใบมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เหยียบแล้ว ทุกคนนี่ค่ะ ถ้าแบบนี้มันเหมือนมันจะออกแก่ๆแล้วนะ นี่ก็กินได้นะคะ แต่เราเอาไปแกงเอาไปอะไรอย่างนี้ได้อยู่ ต้มอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ากินสดแนะนำแบบอ่อนๆนะ เดี๋ยวจะลองหาลูกอ่อนๆให้ลองกิน ต้นนี่ก็เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้นะ ต้นเถาเนี่ยใบทุกคน ใบเขาจะมีลักษณะอย่างนี้นะ กลิ่นเขาจะเหมือนผักกระสานบ้านเราอะทุกคน เนี่ยเถามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เถาเล็กๆเนี่ยเห็นไหมเถาใบเล็กๆนะคะ หากินง่ายอยู่ง่ายเนี่ยเถาเขาจะเป็นอย่างนี้ลักษณะใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนจะขึ้นอยู่ตามป่าข้างคลองข้างอะไรอย่างเงี้ยนี่ค่ะ ลักษณะใบเป็นอย่างนี้นะคะ หาทานกันได้นะ เดี๋ยวเบียร์จะทานสดให้ดูนะ เบียร์ว่าอร่อย เบียร์ติดใจไง เบียร์ก็เลยตามล่าหาเนาะ นี่อ่อนไป ไม่ได้ถึงกับตามล่าหรอก ก็คือขับรถมาผ่านเจอ เนี่ยเห็นไหมทุกคน ลูกมันจะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนผักกระสานบ้านเรา แต่ผักกระสานบ้านเรามันจะเป็นลูกเลื่อมๆเนาะ แต่อันนี้มันจะมีปุ่มๆหน่อยๆ เอาร่วงไปไหนละทุกคน นี่เบียร์รู้ว่าอะไรกินได้ เบียร์ก็จะหามากินนะทุกคน เดี๋ยวยางเป็นยานะ คนเกาหลีบอก นี่ <laughs> มากันสองคน นี่ทุกคน นี่ฮะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคน ที่หวานก็คือตรงกลางนะคะ ทุกคนเห็นไหม ส่วนยางก็คือยานะคะ ทุกคน เป็นยา เบียร์กินสดนะ เบียร์ว่ากินสดอร่อยกว่า เนาะ อร่อยทุกคำที่กัดค่ะ อร่อยมากๆ ก็หาเก็บได้พอประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ
ยัง
หืม นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็คือต้นอะไรไม่รู้ เบียร์ก็เก็บสแลกเลย นี่ค่ะ ขึ้นบริเวณคลองเนาะ แม่น้ำ พอดีจะไปตลาดเนาะ เจอนี่ ให้ดูกันชัดๆ ผล นี่ค่ะ แม่น้ำที่มาหาปลาเนาะ ใช่ค่ะ คลิปนี้ beer benja ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ให้ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาภูเขา ของประเทศเกาหลีดูสิข้าวเหลืองอลามเลยนะคะ ประเทศเกาหลี สวยงามมากค่ะ ภูเขาล้อมรอบเนาะ <laughs> ยังเก็บอยู่เลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง beer benja ค่ะ ลาไปกับผักกระสานเกาหลีค่ะ กินหวานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ บายบายกล้องให้หน่อย <laughs>